สำหรับแพลตฟอร์ม weSAFE at Home by บี ยู ยู นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยสร้างขึ้นนะครับ โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรวิรุณนะครับ ท่านได้สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้สำหรับการดูแลผู้ป่วยโควิดนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ โดยที่มีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเป็นเป็นผู้ดูแลหลักนะครับ ร่วมกับคณะต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้ง หก คณะนะครับ ได้แก่คณะแพทย์ คณะเภสัช คณะสหเวช คณะสาธารณสุข แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ เมื่อคนไข้มาตรวจแล้วเนี่ยพบว่าเป็นติดเชื้อโควิด แต่ยังไม่มีอาการหรือที่เราเรียกว่าผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาคนไข้ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเข้ามาในระบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้อาจารย์พยาบาลของเรากับนิสิตนะครับในการดูแลคนไข้เหล่านี้ ระบบนี้เนี่ยก็จะใช้สำหรับในการที่เฝ้าดูอาการของคนไข้นะครับทั้ง สิบสี่ วัน โดยใช้เทคโนโลยีนะครับในการที่จะดูแลนะครับ แล้วก็มีมีบุคลากรก็คือมีอาจารย์ แล้วก็มีนิสิตต่างๆเนี่ยได้เข้าไปให้การดูแลในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้ง สิบสี่ วันนี้ครับครับ คือขณะนี้เนี่ยแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยก็ได้มีการที่จะขยายผลไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ มีพื้นที่ต่างๆเนี่ยขอมาใช้เราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสอง จังหวัดนะครับ แล้วก็มีคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในระบบเราเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนแล้วนะครับ ในบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหายไปนะครับ หมายความว่าหายจากโควิด จากการดูแลของพวกเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ ในแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยมันก็ได้มีการขยายไปยังพื้นที่ต่างๆ เรียกว่าทั่วประเทศและตั้งแต่เชียงรายลงไปจนถึงนราธิวาสเลยนะครับ แล้วก็โดยมีอาจารย์ของเราเนี่ยเข้าไปอบรมให้นะครับในการดูแลใช้ระบบต่างๆนะครับ บางจังหวัดเนี่ยก็ได้เอาไปดำเนินการเองภายใต้การดูแลแนะนำของเรา บางจังหวัดก็ยังต้องให้อาจารย์ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลอยู่ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งแล้วเมื่อคนไข้ได้รับบริการแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาสะท้อนมานะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ถูกทอดทิ้ง แล้วก็ได้รับการดูแลตลอด ก็ขอให้ความยืนยันนะครับว่าท่านจะได้รับการดูแลที่ดี แล้วก็คิดว่าได้หายกลับไปนะครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตได้อย่างตามปกตินะครับ ซึ่งเราเนี่ยมีคนไข้ต่างๆมากมายที่ที่ติดเชื้อแล้วและได้รับการดูแลจากเรา แล้วก็หายกลับไปบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ โดยคณะพยาบาลศาสตร์ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพต่างๆนะครับ ก็จะได้ดูแลช่วยเหลือสังคมในยามวิกฤตเช่นนี้ครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะของบูรพาโมเดลเนี่ยนะคะเรามีคนไข้นะคะอยู่เข้ามาในระบบทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนนะคะแล้วก็หายไปก็ประมาณ สองร้อยกว่าคนละตอนนี้เรามีคนไข้อยู่ในระบบเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าคนนะคะสำหรับของบูรพานะคะจริงๆแล้วถ้าพูดถึง weSAFE at Home เนี่ยตอนนี้เรามีคนไข้อย่างที่ท่านคณบดีได้นำเรียนว่าเรามีคนไข้อยู่มากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะแล้วก็หายกลับบ้านไปนะคะเราก็ให้การดูแลอยู่หลายจังหวัดนะคะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ที่บูรพานะคะทางทีมของเราก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้สำหรับที่เชียงรายนะคะที่สุพรรณบุรีนะคะแล้วก็แม้กระทั่งของที่ ระยองด้วยนะคะตอนนี้นะคะถ้าจะเล่าถึงให้เล่าถึงนโยบายหรือว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับเรียบร้อยนะครับแล้วปัจจุบันที่คณะของเราเนี่ยครับที่มอบูเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่คนครับที่หายไปแล้วแล้วก็ที่รักษาอยู่
ของมหาวิทยาลัยบูรพาเราตอนนี้นะคะเราก็มีทั้งหมดนะคะสองร้อยกว่าคนนะคะแล้วก็รักษาหายไปแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยนะคะแล้วก็เหลืออยู่ในระบบตอนนี้ประมาณสามร้อยเอ่อสามสิบคนค่ะ
แล้วขั้นตอนการทำงานของแพลตฟอร์มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในเมื่อคนไข้นะคะได้รับการตรวจนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีผล positive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค นะคะหลังจากนั้นโรงพยาบาลก็จะทำหน้าที่ในการประเมินว่าคนไข้เนี่ยเข้าสู่เอ่อคืออยู่ในเกณฑ์สีเขียวคือสามารถพักรักษาตัวที่บ้านได้นะคะทางโรงพยาบาลก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาที่ระบบของเรานะคะหลังจากนั้นคนไข้ก็จะได้รับเซตเราเรียกว่าเป็นเซตในการดูแลตัวเองจะมีทั้งตัวของปรอทวัดไข้แล้วก็ยาพื้นฐานรวมทั้งตัวของการวัดออกซิเจนปลายนิ้วคนไข้กลับไปที่บ้านนะคะคนไข้รายงานอาการของตัวเองเข้ามาในระบบนะคะเช้านะคะตอนแปดโมงกับเย็นตอนห้าโมงเย็นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีทีมงานค่ะคอยเข้าไปมอนิเตอร์นะคะอาการบน dashboard นะคะซึ่งอาการที่คนไข้รายงานเข้ามาเนี่ยนะคะ พยาบาลก็จะเข้าไปประเมินถ้าใครมีอาการที่ผิดปกตินะคะก็จะมีการทักเข้าไปใน ไลน์ โอ เอ เพื่อให้คำแนะนำคนไข้ค่ะซึ่งในหนึ่งวันที่เราดูแลเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งอาจารย์พยาบาลอาจารย์สาขากายภาพบำบัดซึ่งเขาจะดูว่าใครที่มีอาการเหนื่อยนะคะก็จะไปให้คำแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายหรืออาการไอนะคะอันนี้ก็เป็นการดูแลซึ่งเราดูแลคนไข้ สิบสี่ วันนะคะตั้งแต่คนไข้เริ่มแอดมิดจนคนไข้กลับบ้านค่ะ
อืมแล้วแอปแอปพลิเคชันนี้ ตอนนี้ประสบถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
ก็ตัวเองคิดว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ช่วยแบ่งเบาบุคลากรด่านหน้าในการดูคนไข้นะคะเพราะว่าเราใช้แดชบอร์ดนี้ในการดูคนไข้สีเขียวทำให้แบ่งเบาภาระนะคะของพยาบาลที่ทำงานในโรงพยาบาลประเด็นที่หนึ่งนะคะประเด็นที่สองนะคะเราสามารถสร้างเครือข่ายได้มากเลยนะคะเพราะว่าทีมที่เข้ามาร่วมกับเราตอนนี้ไม่ใช่แค่อาจารย์ที่บูรพาเท่านั้นนะคะยังมีอาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นที่แม่ฟ้าหลวงนราธิวาสเพชรบุรีนะคะมีทั้งอาจารย์แล้วก็นิสิตเข้ามาร่วมงานกันด้วยค่ะค่ะอันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือนะคะเนื่องจากว่าบูรพาเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีศาสตร์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพอยู่หลายๆศาสตร์ด้วยกันนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางคณะ วิทยาศาสตร์การกีฬามานำในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะก็มาให้คำแนะนำเรื่องของการจัดการขยะนะคะการดูแลสิ่งแวดล้อมในขณะที่พักรักษาตัวที่บ้านนะคะคณะเภสัชศาสตร์มาให้คำแนะนำเรื่องของการ ทานยานะคะหรือแม้แต่คณะสาเวชก็มาแนะนำเรื่องของการบริหารปอดซึ่งมีลักษณะทั้งเป็นคลิปให้คนไข้ไปศึกษาแล้วก็เป็นลักษณะซูมออนไลน์ที่เป็นมีการ พูดคุยกันนะคะ